สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดี
มื้อนี้อ้นก็สิเดินทางไปหาเอื้อหล้าเด้อพี่น้องเด้อสิซื้อเป็นนั่น ข้าวปลาอาหารแห้งแล้วไปให้เพิ่นพี่น้องเป็น ผ้าห่มหมอนเนาะพี่น้องเนาะสิซื้อไปให้เพิ่นเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่วังเก่าเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นย้ายไปอยู่วังใหม่หากรอรอฟังคำตอบคำเว้าของเพิ่นเองพี่น้องว่าเพิ่นสิอยู่ไสกันแท้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ตามคำเพิ่น เว้าเนาะพี่น้องเนาะอ้นก็ สิซอยเหลือในนี่แหละพี่น้องซอยเหลือแล้วอ้นก็สิบ่ได้ซอยเหลือเพิ่นมีแต่ว่าอ้นไปกายมากายก็สิแวะเบิ่งที่คือผ่านมาแหละคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่ตอนนี้ก็เพิ่น อยากให้ซอยเนาะก็สิซอยเพิ่นพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นว่า เออบ่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากน้องจากนุ่งก็เอออย่าเฮาก็บ่วุ่นวายหั้นนะบ่ช่วยเหลือเพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นนั่น ขอความช่วยเหลือจากน้องอยากได้พี่น้องอ้นก็เลยเอาให้ไปบ่เต้ไป นี่ก็คือหนึ่งเห็ดปวกพี่น้อง หนึ่งเห็ดปวกแบ่งให้สร้างกินนะพี่น้องเด้อนี่ นี่เฮาก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง จะซื้อที่นอนให้เอ่ยหล่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าจังไดเพิ่นก็ต้องได้ย้ายไปแน่นอนพี่น้องเพิ่นต้อง ได้ย้ายเฮ็ดจังไดเพิ่นก็บ่อยู่แต่ยังบ่มีรถขนแต่อ้นก็เลยซื้อผ้าห่มมาก็ซื้อที่นอนให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็เงินจำนวนนี่ หมดหลายเติบอยู่พี่น้อง ก็ซื้อให้เอื้อยพี่น้องอันนี้ก็เป็นประเภท ปลากระป๋อง
ผงนัว
แป้งนัวน้ำตาลเกลือพี่น้องแล้วก็มี มีไว้แก๊สหนึ่งแล้วก็มีไข่พี่น้อง รวมทั้งหมดกับพอดี อ่า หกแสนปลายพี่น้อง หกหกแสนปลายซื้อ หกแสนปลายก็มีเงินของอันตาดำกับมนนำแสนสามสิบพันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นของอ้นเนาะพี่น้องเนาะซื้อไปให้เอื้อยเพิ่นซะพี่น้องเลยเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดหน้าที่อื่นเวียกอื่นเวียกเฮาเอายังหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อสวิตเพิ่นอยากได้กับปลากระแตะเนาะ
ทบิดจะได้พากระแตะพากระแตะแหละ แม่เจ้าของหน้าน่ะบ่อยากให้อยู่หันว่ะจะให้ขึ้นมาอยู่เทิงพี่มันใกล้หนทางใหญ่แน่ ก็เลยซื้อให้เพิ่นซะพี่น้องแล้วก็สิเอาเงินให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องส่วนมากอ้น สิซื้อเป็นอันของอยู่ของกินแล้วก็เป็น แบบนี้ให้เพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่จะบ่ให้เป็นเงินว่าซั่นซะ ให้จะให้เป็นแบบของอยู่ของกินให้เพิ่น เงินก็สิให้แบบเล็กๆน้อยๆละพอสิบ สามพันละพอพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะวันนี้เดินทางไปนำกันพี่น้องเพิ่นสิว่าจังได๋หักโทรบอกเพิ่นเลยว่า เพิ่นสิไปเก็บเหล็กแต่ว่าบ่ให้เพิ่นไปเนาะเพราะว่าโอนสิมาหาอยู่เฮือนอ่าอยากไปพังเพิ่นสิอยู่ไสกันแท้บ่อนเพิ่นอยู่นี่สิอยู่ไสกันแท้พี่น้องเพราะว่า เพิ่นเว้า ไปถามจากปากเพิ่นเองเนาะว่าเพิ่นสิเว้าแบบใดอีกพี่น้อง เตรียมพร้อมพี่น้องไป ก็มาฮอดเฮืออหลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้ไปไสพี่น้อง เพิ่นอนามัยในเฮือนแล้วปอกๆแปกๆ มาฮอดแล้วพี่น้อง เพิ่นสิถามเบิ่งเบิ่ง ว่าสิอยู่ไสกันแท้พี่น้องเอ้ย อ่า
อืมสบายดีพี่น้อง
เฮาบ่เห็นซ้ำสบายดีกะไอ้เต้ยืนบัง
เนาะเออเออสบายดีเพิ่นว่าเอ้ยผู้น้องเคยประตูใหญ่เนาะ เห็น
ซื้อผ้าห่มกับที่นอนให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมืดเนาะเออหล่าเนาะ
นี่ เออมือ
จะตู้เนาะ
นี่พี่น้องเพิ่นเตรียมได้เรียบร้อยแล้วเครื่องของเพิ่น เออสิไปแท้แล้วนี่เนาะ
แม่นั่นแหละ
เออใครเนี่ยหมอนแมนเรามีแล้ว
มันมีบ่ บ่อนทางเข้าอันน่ะบ่ตัวมีเฮือนผักบ่ ทางเข้าอัน
อืมตอนนั้นนะโรงงานเลยนะโรงงานจะสูบ
เออพูดแล้วเนาะโอ้
อืมคนละอ่ะ
บ่อนใกล้แล้วไกลเติบบ่ เออบ่แม่นบ่อนขายของกินน่ะบ่
เออ
เออยันแม่นจ้ะ
อันนี้อันซื้ออัน ของอยู่ของกินนี่เป็นของอันตาดำแน่ของน้องชายแหละของตาดำ
มีหลายอย่าง อืมไปหาไป
กับของอมนเงินชุเพิ่นนั่น แสนสามสิบเออแสนสามสิบพัน แต่ส่วนที่เหลือก็เป็นของเฮา เป็นผ้าห่มเป็นที่นอนนี่แล้วก็ของกินน้ำแน่แหละ
อืม
เพราะว่าเฉพาะของกินน่ะสองแสนปลายเนาะเฮาซื้อ
อืม นะ อืม
ซื้อปลากระป๋องน้ำตาลเกลือเป็กนัวที่เฮาซื้อมาให้เบิ่งดู
เออขอบใจละลายบ้าโถ
เป็นผ้าห่มยังกับป้าแม่ขึ้นเจ้าก็เอาต้นไม้เลย
ผ้าห่มนะถ้าว่าเป็นของเขาอยู่ในบ้านหลังนี้แหละแม่นเอาไว้ให้เขาเด้อเอ้ยเด้อยินบ่
อืม อืมแม่น
ซื้อใหม่เลย
เฮาบ่ต้องเอาของเขาไป
คักกว่าอีใหม่
อืมแม่น
ของเราเอาแต่หมอน มันมีหมอน
รวมทั้งหมดก็ประมาณหกหกแสนปลายเอ้ย
ว่า โยก็เท่านั้นแหละอยู่ได้
ไข่อะแตะหนึ่งสี่สิบปลายพันบ่
ว่าอยู่เครื่องของมันก็แพงคู่นี้
สี่สาม
อัน เฮาสิบ่ได้ให้เป็นเงินให้เจ้านะเฮาสิให้เป็นของอันนั้นยังเข่าเด้อ
เออ
ของของใส่
ยังเข่าเฮ้ยยังเข่าแล้วเข่าเฮาสิซื้อมาให้เด้อเด้อ
จะดูแลให้เลยนี่เจ้าผักอยู่บ่องต้นนาเนี่ยโรงงานจีนจะสูบเห็นบ่ เออแบบอันห้านอาหารเขากินให้กระเปียกเลย
แต่ว่าเอามาพี่ก่อนคงจะได้ง่ายเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
ถ้าออกไปอยู่พร้อมกับน้องของนางนาง พ่อกับแม่เพิ่นว่าฮะ
เออแล้วเขาบ่ให้อยู่พ่อกับแม่เขาบ่ให้อยู่แม่นบ่สิปลุกอยู่หั่นน่ะเขาบ่ให้อยู่
เราบ่ให้อยู่
เราบ่ให้อยู่เราให้มาอยู่พี่
อืม น้องให้นางขายเครื่องขายของซอยน้อง
อืม
เพราะมันต้องได้เปิดขายเครื่องขายของพวกน้ำพวกของอยู่กินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเด้
อืม
อืมมันแล้วเฮือนก่อนแล้วมา เดี๋ยวไปเปิดห้าง
สมมุติว่าอันเจ้าก็ได้อยู่นั่นเลยบ่หรือว่าได้ได้ย้ายออกบ่เวลาเขาขายกระป๋องเปียก
ก็ มันสิมีห้องเนาะมันมีห้องของนางน้อยหั่นของน้องหั่นแต่เฮาก็มีกระต๊อบของซุมเฮาต่างหาก
อืม อืม
หั้นนะ เพราะว่ามันบ่ได้ยากนางบอกแล้วเฮาจังค่อยหาซื้อเฮ็ดเอาเองของมันมุงแล้วเพื่อนางนางที่แล้วเฮือนหาซุมเฮาน่ะไปอยู่ท่าก่อน
อืม
และอันไปอยู่หั่นแหละ
อืม
เราเราบ่อยากให้ไปเนาะเราบ่ให้อยู่แม่นบ่
อืม
มันยากมันไกลคือพี่น้องเห็นในคลิปเลยพี่น้องเอ้ย
มันไกล
มันเป็นป่าเป็นดงทางก็บ่ดีปานใดเปื้อนเพื่อสิเข้าไปฮอดก็ได้
อืม เออแคมทางน่ะสบายมันบัดอีกนึงก็ทำได้ว่าเออคำบอกไปหา หาตักโตะตักแตนเขียดไปน่ะพวกโรงงานเขาก็สิสั่งก็ยังว่าเออขายให้น้องก็เฮ็ดขายให้พวกโรงงานกินกับข้าวกับหยังหั้นนะ มันก็สบายไปแบบนึง
เป็นนัวนะคะ
อืม เออไปลกไปนัวนี่หั่น อันทงตัวกลางหั่นสิบเอ็ด สิบสอง
น้ำตาลโลนึงก็สิกุ้มเฮิงอยู่ดอกคำเจ้าผู้เดียวเนาะ
อืม เออคุ้ม อืม
อันเว้าพื้นปลากระป๋องกับไข่หยังหาเจ้าก็เออปั้นให้น้องแน่ไอ้หำเด
อืม แม่นอืม เอ้ อก็แล้วลงให้เพิ่น
เออเอาให้ไอ้หำนำแน่หักย่างข้าวเด้อแล้วเงินนั่นเฮาหั่นสิไปซื้อข้าวอีกมาให้เจ้าแม่นแหละเฮาลืมเฮาคิดอยู่ เฮาสิไปซื้อข้าวมาให้เจ้าแต่เฮาไปเวียกเฮามาก่อนเฮาซื้อประเภทนี้มาให้เจ้าก่อนเด้อเด้อ
อืม เออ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 โอเคโอเคขอบใจหลายๆมีเขาก็ขายโยมก็ซื้อข้าวเด้
มีอยู่ตี้ข้าวอ่ะ เออ เออ ขายโยมซื้อข้าว
เด้เด้อยู่ทางในฮะอ่า
โอ้พี่พี่น้อง
อืมโอ้
เงินเพิ่นได้ขายโยมเพิ่นมาซื้อข้าวยังอยู่พี่น้องแล้วจึง สิซื้อมาให้เพิ่น ลืม ลืมซื้อข้าวให้เพิ่นพี่น้อง
เก็บโยมหากับนางนางมันเก็บโยมท้านี่ฮะเดี๋ยวจะไปเวียกเจ้าก่อน
เออ
อืม
อันห้างแคบทางหั้นเลยแม่นบ่
เออแม่
ห้างนั่นเลยแม่นบ่เจ้าสิไปอยู่
ตอนนั้นอันหันยาสูบแล้วมีหันกระทางคายเพอคายยังหรอ
เออ อืม
แล้วสุดท้ายพี่น้องเพิ่ง
เออ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่เจ้าสิอยู่บ่นั่นแม่นบ่
อืม
หากยังบ่ฮู้ว่าสิได้ย้ายไปมื้อใดเจ้าก็เก็บไว้ก่อนอันนี้ค่ะเออเจ้าเก็บไว้ก่อนบัดเฮาลงไปแล้วจึง
ยังบอกง่ายเออเออแม่ อืม แม่น
เอาไปอยู่ อันตัวใดเป็นของเขาของเขาก็เอาไว้ให้เขาเอื้อยเจ้าก็
อืม
บ่ไป
แม่น
บางทีอันไอ้แตกเราออกมาแล้วอยู่แล้วนอนเด้ซะเอาสินอนในไสนอน
อืม
มีแต่เฮาสิไปเบิ่งมาแหละคันว่าเจ้าสิอยู่หั่นแหละโทรบอกเฮาแหน่
นั่นแหละ เออแล้วไปบอกอืม
เป็นหยังก็ได้
อืม
เบิ่งนี่แหละเฮาก็บ่ฮู้สิอยู่นำเจ้าฮอดมื้อใดเจ้าก็สิอยู่นำเฮาฮอดมื้อใดเบิ่งกันไปนี่แหละ
นั่นล่ะ
เฮาก็บ่แม่นสิเบิ่งตลอดเพราะว่าภาระครอบครัวเฮาก็หลายหั้นเดเฮาก็
อืม แม่นล่ะ
อืมอันแบ่ง ช่วยเจ้าแหน่ช่วยครอบครัวแหน่ เออหลายอย่างอยู่
นั่นแหละ มึงคิดไปคิดมา มึงเคยนั่งว่ามึงเว้นเขาเดือดร้อนเขาเลยโบคือเวกคืองานกูก็คิดนั่นแหละน้องนุ่งก็ก็เรียกของเขาเขาก็เห็นเฮือนในชาติเขาแล้ว ก็ได้ได้เอาอ้วนนะเอื้อย เอื้อยบ่จักได้ชีว่า
ดอกจัน
อืม
โย
<laughs> คือกันนั่นแล้วจึงได้กัน
คือกันหม่องใดนิสัยก็บ่คือกันเลย
เออ คือแล้ว
เฮาอารมณ์เย็นเฮาคนเย็น
เออ
เออ
อันนี้
ดีแล้วมันต้องอารมณ์เย็นกับอารมณ์ร้อนนั่นมันต้องอยู่แบบนั้นมันจึงถือ
อืม เฮาบัดสูงกว่าอีกบัดนี้
ร้อน เออเธอใช่เออ
ย่องตัวเองพี่น้องบ่เตะ
อืม
อืม
นี่คือบ่เฒ่าเอ้ยคือบ่เฒ่าเอ้ยหุ่นห้าวเอ้ยทางใหญ่เลย
ไปบัดนี้เฮาก็สิไปถ่ายเด้อล่ะเด้อ
เออแต่นั่นแหละเออเออแบบนั้นแหละ
สิไปถ่ายบ่อนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม เบิ่งคาตีนเอื้อย
ไป สิอันเป็นอะไรตุ่มต่อล่ะคือสิหายแล้วเนาะ
เออมันแห้งเนาะ
แห้งหายแล้วเซาแล้วเนาะ
เออ เอาก็ต้องเลยก็ซื้อกินจนมันหายขาดนั่นแหละกับตายาแหละ
เออ โอเคโอเค
อืม
ไปเฮ้ยไป
ไป
อืมขอบใจ
ครับ
ไปเฮา
ละลายๆเด้ออืม
อ่า
ว่าแล้วมีอะไรก็เออสิโทรบอก
อ่าอ่า
ของเพิ่นของว่าต้องพ่อนางกับแม่นางยังบ่พาออกไป ถ้าออกไปอยู่พร้อมกับน้องประเดียวเพิ่นว่า
บัดอยู่พุ่นห้องนอกห้องน้ำมีครบหมดบ่เลยใด
บ่มันเป็นอันนั้นมันเป็นป่าเด้ อ่า เยี่ยมเลยเนาะอืมเอาบัดนี้หั่นเอ้ยก็สิอวยพรเด้อผู้ได้ช่วยเอ้ยก็คือตาดำเนาะ น้องมนเนาะน้องอ้นน้อยเออ น้องอ้นน้อยอ้นใหญ่เพิ่นก็มาดูแลนะใส่ใจนะก็ขอบคุณหลายๆนะก็ให้ มีสุขภาพแข็งแรงเนาะให้โชคให้ลาภ เบิดทุกคนที่มาช่วยให้ค้ำชู เบิดทุกอย่าง เบิดประกาศเนาะบ่มีหยังให้ขัดข้องไปก็ให้หาเงินหาคำก็ให้ได้ให้มีแต่มีแนวเข้ามาเข้ามาหากว่าที่ว่าให้เอื้อย กว่าเก่าอีก เอาให้โชคดี
ไปฮอดบ้านแล้วนะพวกว่า
เอ
ว่าสิมาเห็นเจ้าแล้ว
อย่าแล้วว่าไอ้นางว่าโอ้ยอย่าให้เขายากมันเถอะมันว่าอืมจะได้จะเมามันนะ ไม่ยังตอกเอาก็ได้ดอกไม่เปาะไม่ปีกมันว่า มันว่าลำบากโพดมันว่า
บ่ลำบากดอกเอาซอยซอย
อืม
บ่ลำบากดอกซอยเนาะซอยเรือกันไปแหละอยากเฮ็ดให้เจ้าให้มันแล้วเออฮู้ว่าบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วพักแล้วเซาอยู่นี่คำบ่เห็นบ่หยังก็หาไต่หานำหั้นนะ
อืม เออแม่นแหละแม่นแหละ ก็แม่นแหละก็แม่นแหละ
อันเฮาก็อยากฮู้บ่อนพักบ่อนเซา
อืม
บ่อนจุดอยู่ของเจ้า
แม่นแล้ว
พี่น้องบ่อนอันเอื้อหลาเพิ่นสิมาอยู่พี่น้องก็เป็นร้านขายเครื่องของ สาวนางน้อยบ่หยังแหละเพิ่นสิมาอยู่เนาะพี่น้องอยู่ในนี่แหละ มันก็เป็นนั่นทางเข้าสวรรค์พี่น้องทางนี้บ้านหลักหกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นโรงงานยาสูบเด้อพี่น้องเด้อ ภาคทางไปนี่ นี่อันนี้ก็ทางไปเซโนพี่น้อง มันก็เป็นร้านขายของเพิ่นสิมาอยู่นำเขาพวกเขาสิเปิดร้านขายเครื่องแล้วว่ะ สิอยู่ในนี่แหละ ว่าหากจักสิอยู่ในนี่บ่หรือสิอยู่ทางหลังยังบ่ฮู้
เมื่อเขาจะตูบให้ข้างหลังบ่
ย่านว่าเขาเฮ็ดตูบให้ทางหลังบ่หรือว่าแนวใด
ว่ามีตูบมีหยังวะ นี่ละเห็ดเนี่ย ตูบไปละ
ฮะ
ตูบก็ตูบไปละ
เออ ยันอยู่ในนี่แล้วนี่ตูบนี่แล้วนี่พี่น้อง
ข้างในห้องบ่มีอย่างเลยเนาะ
แปลงเอาแล้วนี่
เสือแบบละอาปูว่า เอามาอยู่นะอันนั้นเห็ดไห่
คือหอมเห็ดปวกเนาะมาทางพี่บัดพี่น้อง
น้องอยากเข้าไปเบิ่ง
บ่บ่บ่ย่างเข้าไปเฮ้ยบ่บ่ นี่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่อนเพิ่นสิมาอยู่นี่แหละ
เย็น
นี่ห้านนี่แหละ บ่เพิ่นเว้าว่าสิมาขายเครื่องขายของ ไปวันนี้บาเต้เฮาก็สิได้เดินทางเข้าสวรรค์ต่อพี่น้องเนาะ ทำธุระต่อเด้อพี่น้องอ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า อ้นกับบ่าวเต้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
สบายดีเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง